ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดอมตะค่ะ นินจาอมตะนะคะ มาทานข้าวมันไก่ อร่อยมากด้วยนะคะ นี่คุณแม่ แอบถ่ายเสื้อหนูบอกว่าเอาไปให้คุณแม่ดู คุณยายชอบไรอันเหรอคะ
ชอบค่ะชอบ
คุณยายอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ชัยนาทค่ะ
คุณยายอยู่ชัยนาทอ๋ออันนี้ขายทุกวันไหมคะเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่วันนี้นะคะ ได้มาอุดหนุนข้าวมันไก่ค่ะ เป็นแฟนคลับของลูกไรอันนะคะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ